เป็นความดันสามารถทานกาแฟเอสพลัสได้ไหมสำหรับวันนี้แอนจะมาทำคลิปตอบคำถามนี้เลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องโรคประจำตัวไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันนะคะ หรือว่าไขมันเนี่ยโดยทั่วไปแล้วนะคะ คุณหมอเนี่ยจะไม่แนะนำให้ทานเจ้าตัวกาแฟอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ทานกาแฟอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ากาแฟที่เราทานเนี่ยเป็นพวกกาแฟ ที อิน วัน ที่มีส่วนผสมของน้ำตาล หรือว่านมวัวอยู่นะคะ เราก็สามารถทานกาแฟเจ้าตัว เอสพลัส Coffee ของโบต้าพีเนี่ยค่ะได้เลยนะคะ เพราะว่ากาแฟ เอสพลัส ของโบต้าพีเนี่ยไม่มีน้ำตาลนะคะ ใช้สารให้ความหวานทดแทน ครีมเทียมของเราก็ทำมาจากมะพร้าวนะคะ ทำให้ไม่มีผลทางด้านเรื่องของไขมันอุดตันในเส้นเลือด หรือว่าทำให้มีปัญหาสุขภาพนะคะ ตามมาในระยะยาวเวลาที่เรากินต่อเนื่องกันไปยาวๆเนาะ และที่สำคัญนะคะ หนึ่งซองนะคะ กาแฟ เอสพลัส ของเราเนี่ย หนึ่งซองนะคะ มีแคลอรี่แค่ สี่สิบห้า แคลอรี่เท่านั้นเอง ซึ่งน้อยมากๆนะคะ สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพหรือต้องการลดหุ่นเนี่ย ก็สามารถทานกาแฟ เอสพลัส ของเราได้เลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่มีข้อสงสัยในข้อคำถามนี้อยู่ พอมาฟังคลิปนี้ของแอนนะคะ จะเกิดความเข้าใจแล้วก็กระจ่างมากขึ้น แต่ว่าถ้ายังสงสัยนะคะ อยากสอบถามเพิ่มเติม หรือว่าอยากสั่งซื้อสินค้าค่ะ ก็สามารถคลิกมาที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ โดยแอนจะทิ้งลิงก์ไว้ทั้งหมด สี่ ช่องทางด้วยกันค่ะ นั่นก็คือเพจโบต้าพีเคล็ดลับฉบับแม่ลูกสอง ไลน์ นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หนึ่ง สาม เก้า สี่ เก้า หรือว่าจะเป็นช่องทางที่ สี่ ค่ะ ที่แอนเพิ่มเข้ามานั่นก็คือเป็นหน้าเว็บไซต์ ที่เราสามารถกดเข้าไปดูข้อมูลคร่าวๆ หรือว่าโปรโมชั่น หรือแม้กระทั่งการสั่งซื้อได้ด้วยตัวเองก็คือผ่านหน้าเว็บไซต์นี้นะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ คลิปนี้แอนต้องขอลาไปก่อน แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ